สวัสดีทุกท่านครับผมช่างอาทิตย์จากเพจแบบบ้านแสงตะวันนะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาชมเป็นบ้านสองชั้นนะครับหลังนี้เป็นสไตล์ contemporary นะครับด้วยรูปทรงหลังคาจะเป็นลักษณะของหลังคาทรงปั้นหยานะครับผสมกับทรงจั่วนะครับผม สำหรับหลังนี้ก็จะดีไซน์ก็จะออกแบบโมเดิร์นนะครับผสมกับความเป็นไทยนิดๆนะครับด้วยรูปทรงนะครับของหลังคาก็ถือได้ว่าเหมาะสำหรับสภาพภูมิอากาศสำหรับประเทศไทยนะครับเพราะว่าตัวบ้านหลังนี้นะครับมีชายคายื่นออกมานะครับหนึ่งเมตรนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่องแดดส่องและก็ฝนสาดนะครับคือหลังนี้ก็จะต่างจากกลุ่มที่เป็นนอร์ดิกนะครับอันนั้นจะมีปัญหาที่หลายๆท่านพบเจอนะครับมาดู รูปแบบกันนะครับหลังนี้รูปทรงขนาดของแปลนนะครับเกือบจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับก็จะมีหน้าแคบนะครับน้อยกว่าความลึกนะครับดูรอบๆบ้านกันก่อนเดี๋ยวมาดูแปลนนะครับ ตัวบ้านนะครับก็จะตกแต่งเป็นการ ส่วนใหญ่จะเป็นงานฉาบเรียบทาสีนะครับก็จะมีหินประดับนะครับสองจุดนะครับด้านหน้านะครับมีด้านล่างและก็ด้านบนนะครับนอกนั้นก็จะเล่นมิติด้วยตัวคีบก่ออิฐนะครับซึ่งเป็นคีบคอสลอนะครับด้านบนด้านข้างหน้าต่างนะครับนิดนึงกระจกก็ไม่ถือว่าเยอะมากนะครับถือว่าอยู่ระดับกลางๆนะครับเพราะว่าหน้าบ้านเนี่ยถ้าเราโชว์กระจกเนี่ยมันจะทำให้บ้านเนี่ยดูค่อนข้างที่จะเด่นนะครับแล้วก็มุมมองที่เราอยู่ในบ้านแล้วก็มองออกมาข้างนอกนะครับก็จะสามารถชมวิวได้นะครับอ่ามาดูแปลนด้านในกันนะครับ อ่าสำหรับด้านล่างนะครับด้านล่างจะเห็นได้ว่ามันจะมีห้องโถงนะครับตรงนี้ห้องโถงก็ถือว่ากว้างมากนะครับเป็นสามห้องเลยนะครับขนาดก็คือห้องที่หนึ่งห้องที่สองห้องที่สามนะครับรวมเป็นโถง ห้องเดียวเลยนะครับทำให้ตรงบริเวณห้องรับแขกตรงนี้ต้องบอกได้เลยว่าไม่อึดอัดนะครับส่วนพื้นที่ตรงหน้าบันไดนะครับท่านก็ยังสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารได้นะครับเพราะว่าห้องครัวก็ไม่ไกลนะครับก็เข้าตรงหน้าบันไดนะครับส่วนด้านล่างนะครับด้านล่างจะออกแบบให้มีห้องนอนห้องนะครับจริงๆตรงนี้ถ้าไม่ทำเป็นห้องนอนก็ทำเป็นห้องทำงานก็ได้นะครับเพราะยุคนี้เขาเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะครับหลายบ้านก็มีแบบ work from home นะครับชั้นล่างตรงนี้ห้องนอนตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอนก็ได้หรือจะปรับเป็นห้องทำงานก็ได้นะครับเพราะว่าด้านบนเนี่ยมีตั้งสามห้องนอนแล้วนะครับก็ถือว่าห้องนอนเยอะเหมือนกันเมื่อเทียบกับขนาดตัวบ้านที่จริงๆมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับบ้านหลังนี้นะครับเอาไปดูข้างบนกันดีกว่านะครับถ้าด้านบนนะครับเราก็จะขึ้นบันไดนะครับ ขึ้นมานะครับด้านล่างก็จะมีห้องน้ำห้องน้ำรวมนะครับตรงนี้ก็จะใช้พื้นที่ใต้บันไดทำเป็นห้องน้ำนะครับก็ประหยัดพื้นที่ไปได้เยอะเลยนะครับมาดูชั้นบนนะครับ ชั้นบนจะขึ้นบันไดมาแล้วนะครับก็จะแบ่งเป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับพิเศษก็คือห้องนอนด้านหน้านะครับห้อง Master Bedroom นะครับตรงนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะครับแล้วก็มีระเบียงหน้าบ้านให้ด้วยนะครับ นี่ครับ พิเศษเลยนะครับและห้องก็ถือว่ามีขนาดกว้างมากเลยนะครับทรงห้องจะเป็นทรงยาวนะครับ ฝั่งขวามือเนี่ยเราสามารถวางชุดรับแขกนะครับนั่งเล่นสามารถกั้นห้องเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงเพื่อวาง ทีวีก็ยังได้นะครับหรือว่าจะทำเป็น walk-in closet ก็ได้พื้นที่ตรงนี้ถือว่าเพียงพอนะครับแล้วก็ห้องน้ำก็พิเศษนะครับก็เป็นแบบแยกเปียกแยกแห้งนะครับ ส่วนห้องนอนอีกสองห้องนะครับจะอยู่ด้านหลังนะครับห้องนอนสองห้องตรงนี้นะครับใช้ห้องน้ำรวมร่วมกันนะครับก็ถือว่าสะดวกเลยชั้นบนนะครับเจ้าของบ้านที่เป็นอ่าเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับก็อยู่ห้องหน้านี่แบบสบายเลยด้านหลังก็จะเป็นห้องของลูกๆอย่างนี้นะครับสำหรับสมมติมีผู้สูงอายุนะครับก็ท่านอาจจะชอบห้องข้างล่างก็ได้นะครับเพราะว่าไม่ต้องขึ้นลงบันไดบ่อยๆนะครับก็สะดวกนะครับสำหรับห้องน้ำก็ไม่ไกลนะครับเปิดประตูออกมาก็เดินมานิดนึงก็ถึงห้องน้ำแล้วนะครับถือได้ว่าสะดวกเหมือนกันนะครับบ้านหลังนี้มาดูเรื่องของขนาดห้องกันดีกว่านะครับ ด้วยขนาดตัวบ้านนะครับหลังนี้ต้องบอกเลยว่าขนาดพื้นที่ไม่เยอะนะครับ ชั้นบนชั้นสองนะครับรวมแล้วอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสองตารางเมตรนะครับก็ถือว่าไม่ใหญ่มากแต่ฟังก์ชันถือว่าครบมากๆเลยนะครับตั้งสี่ห้องนอนสามห้องน้ำเลยนะครับสำหรับขนาดห้องห้องนอนแรกนะครับจะมีความลึกอยู่ที่สามเมตรยี่สิบนะครับส่วนความกว้างนะครับก็คือเต็มหน้าบ้านเลยก็คือหกเมตรห้าสิบนะครับส่วนอีกห้องนอนสองห้องนะครับก็มีความลึกเท่ากันคือสามเมตรห้าสิบส่วนความกว้างก็จะแตกต่างกันนะครับห้องขวามือจะใหญ่กว่าห้องซ้ายมือนะครับห้องซ้ายมือจะมีขนาดที่สามเมตรนะครับคูณสามเมตรห้าสิบนะครับส่วนช่องบันไดก็อยู่ที่สองเมตรห้าสิบนะครับมาดูขนาดด้านล่างต่อ ด้านล่างก็มันก็จะล้อกับข้างบนนะครับขนาดห้องมันจะตรงกันนะครับล็อกด้วยตำแหน่งของเสานะครับห้องนอนด้านล่างก็จะเท่ากับที่มันตรงกันกับข้างบนนะครับก็คือสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะครับส่วนห้องครัวก็จะอยู่ด้านล่างของห้องนอนชั้นบนนะครับก็มีสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับห้องน้ำก็อยู่ใต้บันไดนะครับส่วนห้องรับแขกตรงนี้ก็อยู่ที่ใหญ่เหมือนกันมันมันเป็นพื้นที่ของสามห้องนะครับแล้วก็มีพื้นที่หน้าบันไดอีกนะครับก็รวมๆแล้วก็ประมาณถ้าตีเป็นความลึกรวมกันนะครับก็อยู่ประมาณห้าเมตรเจ็ดสิบนะครับไม่รวมไม่ไม่ได้หักตรงบันไดนะครับส่วนความกว้างก็อยู่ที่หกเมตรห้าสิบนะครับตามขนาดตัวบ้านนะครับอ่ะต่อไปนะครับเราจะมาสรุปเรื่องของค่าใช้จ่ายกันนะครับสำหรับขนาดพื้นที่ใช้สอยหลังนี้นะครับออยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสองตารางเมตรนะครับมาวิเคราะห์ก่อน สำหรับค่าก่อสร้างนะครับผมจะประเมินที่ตารางเมตรละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับคือปกติผมจะประเมินที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แต่ว่าในยุคที่มันเป็นโควิดเนี่ยปัญหาในเรื่องการสร้างบ้านที่เจอก็คือเรื่องของราคาเหล็กที่มันเพิ่มขึ้นนะครับอย่างบ้านจัดสรรเนี่ยเริ่มปรับราคาขึ้นกันแล้วนะครับตั้งแต่เจอสถานการณ์โควิดเพราะมันมีปัญหาเรื่องของราคาเหล็กที่ขึ้นมาแบบเท่าตัวเลยนะครับมันก็เลยทำให้ค่าก่อสร้างเนี่ยจำเป็นที่จะต้องบวกเพิ่มขึ้นมานะครับเพราะว่าหัวใจสำคัญของโครงสร้างของตัวบ้านคอนกรีตเสริมเหล็กอย่างนี้นะครับก็คือใช้เหล็กเยอะมากนะครับอย่างหลังนึงเนี่ยใช้เงินซื้อเหล็กแบบหลายแสนบาทเลยนะครับทั้งเหล็กเส้นนะครับแล้วก็เหล็กโครงหลังคานะครับไหนจะเหล็กที่ทำพวกกลุ่มงานตกแต่งแล้วก็เหล็กที่ทำทับหลังอะไรอย่างนี้นะครับที่เป็นงานเล็กๆน้อยๆนะครับล้วนแล้วแต่มีเหล็กเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งนั้นเลยนะครับทั้งโครงฝ้าทั้งหลายๆอย่างนะครับก็เลยมีผลทำให้ตัวราคาก่อสร้างบ้านปัจจุบันนี้มันค่อนข้างที่จะสูงขึ้นอ่ะสรุปเลยแล้วกันเพราะฉะนั้นผมจะประเมินที่ตารางเมตรละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทก็คือตัวบ้านหนึ่งร้อยสามสิบสองตารางเมตร คูณ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ อ่ะค่าก่อสร้างหลังนี้นะครับโดยประมาณนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับนี่คือค่าก่อสร้างที่ประเมินคร่าวๆนะครับราคาราคาจริงต้องลูกค้าต้องสอบถามไปทางผู้รับเหมาหรือว่าบริษัทที่จะรับสร้างบ้านอีกทีหนึ่งนะครับเพราะบางทีราคาก็อาจจะสูงกว่านี้หรืออาจจะถูกกว่านี้ก็ได้นะครับก็ลองปรึกษาพูดคุยกันดูนะครับเกี่ยวกับแบบนะครับอ่าต่อไปผมจะพามาดูเรื่องของขนาดที่ดินนะครับที่เหมาะสำหรับสร้างบ้านหลังนี้นะครับด้วยขนาดตัวบ้านนะครับมีความกว้างอยู่ที่ หกจุดห้า และก็ความลึกอยู่ที่ สิบจุดสาม นะครับเพราะฉะนั้นขนาดที่ดินนะครับถ้าจะยื่นขออนุญาตปลูกสร้างให้ผ่านโดยง่ายนะครับเราจะต้องเว้นด้านข้างเนี่ยข้างละสองเมตรนะครับด้านหลังก็ควรเว้นสองเมตรนะครับตามที่กฎหมายเขาระบุว่าผนังบ้านต้องห่างจากเขตที่ดินไม่น้อยกว่าสองเมตรถ้าน้อยกว่าสองเมตรคือเราจะต้องตัดช่องแสงหรือช่องเปิดหรือหน้าต่างพวกนี้นะครับออกนะครับเพราะฉะนั้นบ้านเราก่อสร้างเราก็ต้องอย่าให้มีหน้าต่างนะครับเพราะฉะนั้นกันที่ดินไว้เลยนะครับสองเมตรนะครับผมกันไว้ให้ละสองเมตรแต่ว่าหน้าบ้านผมแนะนำให้เยอะๆหน่อยนะครับเบื้องต้นผมจะกันไว้สามเมตรนะครับแต่จริงๆควรจะกันไว้เยอะกว่านี้คือบ้านหลังเนี้ยมันไม่มีที่จอดรถในตัวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสนใจแบบหลังนี้อาจจะต้องทำที่จอดรถแยกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นต้องเผื่อพื้นที่ทำที่จอดรถไว้ด้วยนะครับอ่าโอเคตอนนี้ผมยังไม่เผื่อนะแต่ผมกันที่ไว้สักประมาณสามเมตรนะครับเพื่อสรุปว่าที่ดินขนาดเท่าไหร่ถึงจะลงบ้านหลังนี้ได้นะครับอ่าสรุปกันเลยนะครับความกว้างด้านหน้านะครับไม่ควรน้อยกว่า สิบจุดห้า นะครับส่วนความลึกนะครับ ความลึกไม่ควรน้อยกว่า สิบห้าจุดสาม นะครับนี่คือ ขนาดที่ดินที่เหมาะสำหรับสร้างบ้านหลังนี้โดยที่เรายื่นขออนุญาตผ่านได้โดยไม่ติดข้อกฎหมายนะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับท้ายคลิปก็จะมีรูปตัวอย่างที่ลูกค้าสร้างเสร็จนะครับให้ดูกันสักนิดนึงนะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม